รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้นมีกิจกรรมหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจครับ โครงการหนึ่งกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือโครงการสัมมนาพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ซึ่งพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมโกษาจารย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และคณะผู้บริหารได้เดินทางไปสัมมนาที่วัดไทยพุทธคยาประเทศอินเดียครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งการสัมมนานั้นถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะทำให้พระธรรมทูตได้มีโอกาสในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันในการปฏิบัติงานอย่างประเทศต่างๆครับทางนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมโกษาจารย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านได้สรุปภาพรวมและกิจกรรมที่สำคัญเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับทราบถึงกิจกรรมของคณะสงฆ์และของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมเลยครับ
ขอเจริญสุขสวัสดีแด่ท่านสาธุชนผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขณะนี้อาตมากำลังอยู่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ พุทธคยาที่ประเทศอินเดีย พุทธคยานั้นเป็นสถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เดินทางมาที่ประเทศอินเดียในครั้งนี้เพื่อร่วมประชุม พระธรรมทูตไทยทั่วโลก ซึ่งจัดขึ้นที่วัดไทยพุทธคยา ตามมติของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาสหภาพพระธรรมทูตไทยในยุโรปและมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับพระธรรมทูตทั่วโลกทั้งในออสเตรเลียนิวซีแลนด์และที่สำคัญก็คือว่าได้มาดูกิจการพระธรรมทูตสายประเทศอินเดีย ขณะนี้ได้เดินทางมาอยู่ที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ที่ตำบลพุทธคยาการเดินทางปัจจุบันนี้ค่อนข้างสะดวกเพราะว่ามีการบินไทยบินตรงมาที่สนามบินคยาหรือพุทธคยาแห่งนี้ คณะของเราเดินทางกันมาโดย มีพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรญาณกรรมการมหาเถรสมาคม เป็นหัวหน้าคณะ แล้วก็มีการ ไปเยี่ยมเยียนวัดไทยพุทธคยาซึ่งเป็นวัดไทยแห่งแรกในประเทศอินเดียสร้างขึ้น ในสมัยฉลอง 25 พุทธศตวรรษก็คืออนุสรณ์ 2,500 ปีนั่นเอง และปีนี้ที่เรามาประชุมกันก็เป็นโอกาสพิเศษก็คือ 2,599 ปีแห่งมาฆบูชาหรือแห่งการตรัสรู้ เพราะฉะนั้นจึงถือว่าเป็น โอกาสพิเศษที่พระสงฆ์ไทยไปปฏิบัติงานพระธรรมทูตทั่วโลกได้ประชุมกันในโอกาสแห่งมาฆบูชา มาฆบูชานั้นเกิดขึ้นที่วัดไทย เวฬุวันนะตอนนี้อยู่ในเขตสวนเวฬุวันห่างจากตรงนี้ไปก็ประมาณเดินทางโดยรถยนต์ก็ประมาณ90 กิโลเมตร เมื่อเรามาอยู่ที่นี่ก็ไปพักกันอยู่ฝั่งตรงข้าม กับต้นศรีมหาโพธิ์เจดีย์พุทธคยาฝั่งตรงข้ามก็คือแม่น้ำเนรัญชลากว้างละประมาณ1 กิโลเมตรแต่ตอนนี้ในช่วงมาฆบูชาวันเพ็ญเดือน3ไม่มีน้ำเหลืออยู่แต่เวลาหน้าฝนนั้นก็จะมีน้ำหลากมาเต็มพื้นที่1 กิโลเมตรที่มีความกว้างอย่างนี้ ฉะนั้นจึงถือว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเดินทางกันมาในช่วงนี้และก่อนนี้เพราะอากาศที่ประเทศอินเดียภาคเหนือจะเย็นสบาย หลังช่วงนี้ไปเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนอุณหภูมิจะสูงมากและก็ไม่ค่อยมีต้นไม้เหมือนในสมัยพระพุทธเจ้า โชคดีที่มีต้นศรีมหาโพธิ์อันใหญ่โตและก็มีต้นไม้อื่นๆในที่สุดเมืองนี้ก็เป็นเมืองจาริกแสวงบุญของชาวพุทธทั่วโลกการเลือกมาประชุม ของพระธรรมทูตที่นี่ก็เป็นการกลับมาสู่ดินแดนพุทธภูมิที่พระพุทธเจ้าได้ส่ง พระสาวกไปประกาศพระศาสนารุ่นแรก60องค์และมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายในวันมาฆบูชา 1,250 องค์ซึ่งเป็นพระอรหันต์ทั้งนั้นเราก็ถือโอกาสนี้ย้อนกลับมาประชุมร่วมกันการประชุมจริงนั้นเริ่มขึ้นในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่วัดไทยพุทธคยาโอกาสนี้ก็รำลึกนึกถึงหรือว่าฉลองที่หัวหน้าพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาลก็คือพระเดชพระคุณพระเทพโพธิวิเทศทองยอดภูริปาโรเจ้าวาดวัดไทยพุทธคยาท่านอยู่ในประเทศอินเดียมาครบ50 ปีเราก็ฉลองโอกาสนั้นกันด้วยถือว่าท่านเป็นพระธรรมทูตต้นแบบ การประชุมก็เริ่มกันแต่ภาคเช้ามีท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรยานเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ท่านกงสุลใหญ่ของไทยจากนครกันกาตามา ร่วมในพิธีเปิดอีกด้วยแล้วก็มีทั้งญาติโยมคนไทยชาวต่างประเทศมาร่วมกับพระธรรมทูตในครั้งนี้ที่วัดไทยพุทธคยา ในช่วงบ่ายของงานนั้นอาตมาได้แสดงปาฐกถาพิเศษโดยกล่าวถึงว่าบทบาทของพระธรรมทูตนั้น ที่มาอยู่ร่วมกันตรงนี้ก็เพื่อที่จะกำหนดวิธีการเผยแผ่พระพุทธศาสนาร่วมกันเราทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาแต่ละที่แต่ละแห่งมีประสบการณ์อะไรบ้างมีข้อที่จะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างไรเราก็มาคุยกันและก็ได้บอกกับพระธรรมทูตทั้งหลายว่า ความสำเร็จของพระธรรมทูตในแต่ละประเทศอย่างเช่นที่แถบพุทธคยานี้ก็มีวัดไทยประมาณเกือบ10 วัดเพราะฉะนั้นแต่ละวัดนั้นสร้างขึ้นมาอย่างไรมีปัญหาอย่างไรมีอุปสรรคอย่างไรมีบทเรียนอย่างไรและประสบความสำเร็จอย่างไรเราก็จะมาบันทึกมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ให้คนอื่นได้เอาไปต่อยอดคือไม่ต้องทำซ้ำทำต่อไปเลยจะได้ดียิ่งขึ้นง่ายยิ่งขึ้นซึ่งเราเรียกว่าการจัดการความรู้ การจัดการความรู้ก็เหมือนกับการสังคายนาของพระมหากัสสปะเถระพระอานนท์พระอุบาลีในสมัย ที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานในปีแรกจัดทำที่ราชคฤห์ห่างไปไม่มากจากนี้เพราะเหตุที่ว่า คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นของเฉพาะพระองค์ถ้าใครได้ยินได้ฟังกันคนละที่คนละแห่งก็อาจจะเอามาถกเถียงกันว่านี่คำสอนของพระพุทธเจ้านี่ไม่ใช่คำสอนกลายเป็นว่า ความรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิวินยูชนจะรู้เฉพาะตนเนี่ยถ้าไม่มีการสังคายนาคือประชุมตกลงกันว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรและไม่มีการบันทึกให้ทุกคนเห็นพ้องต้องการแปลงจาก ความรู้ส่วนตนเรียกว่าปัจจัตตังเนี่ยนะให้มาเป็นสาธารณปัญญาป่านนี้พระพุทธศาสนาก็คงจะแตกออกไปมากกว่านี้และอาจจะไม่เหลือแก่นของพระพุทธศาสนา เราต้องขอบพระคุณพระมหาเถระ500รูปที่ทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง ในปีพ.ศ. 1ที่พระเจ้าปรินิพพานนั้นทำให้เกิดการจัดการความรู้พระพุทธศาสนาเป็นพระไตรปิฎก และเมื่อเป็นพระไตรปิฎกแล้วทั่วโลกก็ได้มรดกธรรมอันยิ่งใหญ่นี้ไปประกาศพระศาสนาทั่วโลก ด้วยเหตุนี้เองเราก็เทียบกับศาสนาอื่นซึ่งเจริญในสมัยพระเจ้าเป็นคู่แข่งกันก็คือศาสนาเชนของศาสดามหาวีระเรียกในพระไตรปิฎกว่านิครนนาตบุตรไม่มีการสังคายนาเมื่อพระศาสดา สิ้นชีวิตเพราะฉะนั้นสาวกของศาสนานิครนนาตบุตรแตกเป็นก๊กเล็กก๊กน้อยจนไม่สามารถที่จะสร้างเอกภาพได้ในปัจจุบันนั้นมี ศาสนิกของนิกายพุทธศาสนาเชนเนี่ยของศาสนาเชนเนี่ยประมาณ3 ล้านคน แต่พุทธศาสนาเรายิ่งใหญ่เพราะมีการจัดการความรู้เป็นพระไตรปิฎกกระจายไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้จึงได้เตือนผู้มาร่วมสัมมนาทั้งหลายว่าให้รวบรวมประสบการณ์ความรู้ต่างๆให้เป็นระบบแล้วก็ส่งทอดไปยังรุ่นต่อไปเพื่อให้การพัฒนา วัดไทยในต่างประเทศบทบาทพระธรรมทูตทั่วโลกเนี่ยมันจะได้ส่งต่อไปยังรุ่นหลังให้การพัฒนางานนั้นเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า sustainable development คือการพัฒนาอย่างยั่งยืนไม่ใช่ว่ามาในรุ่นหนึ่งวัดเจริญเหลือเกินในต่างประเทศพออีกรุ่นหนึ่งส่งไม้ต่อไปไม่มีองค์ความรู้ไม่มีประสบการณ์ถ่ายทอดวัดก็จะซบเซาเหมือนวัดบางวัดในประเทศไทยในรุ่นหนึ่งพระเจ้าอาวาสเก่งมีความรู้มีความสามารถวัดก็เจริญก้าวหน้าแต่รุ่นหลังมาไม่สามารถจะรักษาสถานะให้ยิ่งใหญ่เหมือนเจ้าอาวาสรูปก่อนเจ้าอาวาสรุ่นหลังๆก็ทำให้วัดเรียวลงเรียวลงเพราะไม่มีการส่งทอดความรู้ประสบการณ์ฉะนั้นพระธรรมทูตไปอยู่ที่ไหนก็ตามไปบุกเบิกที่ไหนก็ตามบันทึกเอาไว้เล่าเหตุการณ์เอาไว้แล้วก็นำเอามาพิมพ์ก็ได้บันทึกไว้เป็นรูปอย่างวิทยุอย่างออกวิทยุโทรทัศน์หรือบันทึกรายการอย่างนี้ก็จะทำให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่าเราได้ทำอย่างไรได้ถามพระธรรมทูตทั้งหลายว่าการมาประชุมที่นี่เป็นประวัติศาสตร์ โดยตัวเขามันเองแต่ใครจะรู้ประวัติศาสตร์เหล่านี้ถ้าเราไม่เขียนเราไม่บันทึกเราไม่พูดต่อ ประวัติศาสตร์มันก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่ไม่มีใครรับรู้ฉะนั้นประสบการณ์ทั้งหมดจะต้องจารึกจะต้องบันทึกเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาและก็ทำต่อไปนั่นเองอันนี้ก็คือประเด็นในการที่ได้มาพูดคุยกันในการปาฐกถาและก็ยังบอกด้วยว่าในการเผยแผ่ศาสนานั้นก็มีศาสนาต่างๆเผยแผ่กัน3แบบแบบที่1ก็เหมือนกับสอนนกแก้วให้พูดถ้าไม่พูดก็เชือดสักตัวหนึ่งแล้วแบบที่2ก็คือแจกถั่วเอาถั่วให้ไอ้แก้วมันกินแล้วมันจะได้พูดแบบที่3ก็คือพูดนำจนไอ้แก้วมันฟังบ่อยๆมันก็พูดตามบางศาสนานั้นสมัยก่อนใช้ความรุนแรงใครไม่นับถือศาสนาก็เชือดแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะเพราะว่าสิทธิมนุษยชนก็ดีสหประชาชาติก็ดีเขาไม่ให้ใช้ความรุนแรงในการเผยแผ่ศาสนา พระพุทธศาสนาก็ไม่ควรจะใช้วิธีที่3ก็คือพูดอย่างเดียวเทศอย่างเดียวสอนอย่างเดียวแต่จะต้องใช้วิธีแจกถั่วก็คือมาสงเคราะห์ดังที่มาในอินเดียนี่ญาติโยมทั้งหลายปรากฏว่าพระธรรมทูตในอินเดียนี่ไม่ได้เพียงแต่ทำหน้าที่ในการเทศการสอนเท่านั้นยังทำแบบพระเจ้าคือชิคัจฉาปรมาโรคาความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งเมื่อคนหิวพระเจ้าจะแจกอาหารให้คนได้ทานแล้วจึงเทศฉันใดมาในประเทศอินเดียเราก็จะต้องแจกเหมือนกันก็คืออาหารยารักษาโรคนะมีการตั้งคลินิกตามวัดต่างๆที่ไปเยี่ยมแล้วก็มีการสร้างโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์และโรงเรียนทั่วไปตั้งโรงพยาบาลแล้วก็มีการ สร้างโรงทานทำอะไรหลายๆอย่างดังนี้จะเห็นได้ว่าการแก้ปัญหาโง่จนเจ็บนี้เป็นการนำไปสู่การสอนศาสนาต่อไปซึ่งได้คนเข้าวัดฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่า พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนแต่เพียงบรรยายธรรมเท่านั้นเรายังทำสังคมสงเคราะห์ทำเรื่องของ การศึกษาสงเคราะห์อื่นๆอีกมากมาย วัดในประเทศอินเดียโดยเฉพาะวัดไทยเนี่ยจึงต้องการทุนในการสร้างวัดอีกจำนวนมากเพื่อที่จะรองรับ คนที่มารับบริการของวัดและนำเข้าสู่ศาสนาไม่ว่าจะเป็นเด็กมาบวชภาคฤดูร้อนหรืออย่างอื่นก็ตามแต่ที่น่าสนใจมากก็คือว่าชาวพุทธทั่วโลกหลั่งไหลกันมาที่ประเทศอินเดียมาที่ต้นศรีมหาโพธิ์แล้วปลื้มใจประทับใจซึ้งใจมาเจริญพุทธมนต์กันใต้ต้นโพในยามค่ำคืนได้เห็น บรรยากาศอย่างนี้แล้วนึกถึงอดีตที่พระเจ้าประทับนั่งใต้ต้นศรีมหาโพธิ์บนบัลลังก์วัชระอาสน์ตรัสรู้นี่ ใครที่มีความสงสัยว่าพระพุทธเจ้าทำอะไรอย่างไรมาที่นี่หายสงสัยและพระพุทธเจ้าก็เคยเดินอยู่ที่นี่ตรัสรู้ที่นี่มันทำให้เกิดความรู้สึกปีติซาบซึ้งอย่างที่ถ้าใครไม่มาก็ไม่รู้และไม่ใช่เฉพาะชาวไทยนะชาวพุทธทั่วโลกหลั่งไหลกันมาในฤดูกาลนี้ทำให้ สถานที่นี้คับคั่งแล้วก็ไม่ได้มีที่ต้นศรีมหาโพธิ์เท่านั้นก็ไปที่ตำบลอื่นๆไปที่เมืองใกล้เคียงหลั่งไหลกันไปที่ต่างๆก็มาพบว่าไม่ว่าคนไทยไปที่ไหนก็ตามมักนิยมพักตามศาลาวัด ศาลาวัดก็คืออาคารที่มีที่พักพอสมควรมีห้องเป็นกิจจลักษณะไม่เหมือนศาลาโล่งๆในประเทศไทยหรอก คนไทยไปพักตามศาลาที่วัดแล้วนี่มีความรู้สึกได้บุญทานอาหารไทยอุปถัมภ์วัดไทยในที่สุดเกิดวัดไทยจำนวนมากในสถานที่ที่สำคัญทางพระศาสนาและคนไทยก็ อุปถัมภ์บำรุงวัดกันพระสงฆ์ก็มาอยู่ ที่ประเทศอินเดียจำนวนมากไม่ใช่คอยต้อนรับคนไทยนะยังเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนพุทธภูมิ พระธรรมทูตทั่วโลกมาเห็นบทบาท พระสงฆ์ไทยในอินเดียแล้วก็ปลื้มใจอนุโมทนาไม่ใช่จะสบายนะโยมในเวลาหน้าหนาวก็หนาวจัดในเวลาหน้าร้อนก็ร้อนจัดต้อง มีใจสู้เป็นพระใจสิงห์เพราะฉะนั้นอาตมาในฐานะอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้เห็นพระบัณฑิตที่จบจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยรุ่นต่างๆมาเป็นพระธรรมทูตอยู่ที่นี่ ก็มีความชื่นชมอนุโมทนาแล้วก็มีความรู้สึกว่าพระที่เราผลิตนี้เป็นพระใจสิงห์ไปอยู่ในที่ต่างๆในดินแดนที่กันดารอย่าง เป็นภูเขาเป็นที่ราบสูงในประเทศไทยก็ไปมาที่อินเดียซึ่งอากาศร้อนจัดหนาวจัดก็มาและไม่ได้อยู่สะดวกสบายมาเจริญศรัทธาญาติโยมชาวไทยและชาวโลกทั้งหลายและครั้งนี้พระธรรมทูตเหล่านั้นจากทั่วโลกก็ได้มารู้มาเห็นและตนเองก็ได้ไปปฏิบัติศาสนกิจจากทุกมุมโลกสามารถที่จะสร้างเครือข่าย ติดต่อถึงกันทางหนังสือ ก็ได้ทาง อินเทอร์เน็ตก็ได้เดี๋ยวนี้ใครทำอะไรที่ไหนก็เอาขึ้นอินเทอร์เน็ตจะได้มี ความรู้ว่าใครปฏิบัติหน้าที่แล้วเกิดเป็นกัลยาณมิตรนะเวลาท้อขึ้นมาเวลามีปัญหาขึ้นมาแก้ปัญหาไม่ได้จะปรึกษาใครก็ปรึกษากันเองเครือข่ายเหล่านี้ ได้ความรู้ได้ประสบการณ์ในการทำงานบันทึกเอาไว้เราก็เอาไปปรับปรุงหลักสูตร ญาติโยมทั้งหลายอาจจะไม่ทราบว่าพระธรรมทูตทั่วโลกนั้นต้องผ่านการอบรมจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหลักสูตรประมาณเดือนครึ่งเนี่ยจะได้เรียนรู้ต่างๆเอาประสบการณ์ของรุ่นพี่ไปถ่ายทอดให้รุ่นน้องได้เตรียมตัวที่จะไปเป็นพระธรรมทูตทั่วโลกต่อไปเพราะฉะนั้นในการมาประชุมสัมมนาในครั้งนี้ก็เป็นการประมวลสรุปประสบการณ์เป็นลายลักษณ์อักษรบ้างเป็นเสียงเป็นภาพบันทึกเอาไว้เพื่อเป็นข้อมูลให้รุ่นหลังๆที่จะไปเป็นพระธรรมทูตได้เดินตามทางและได้ทำได้ง่ายกว่าดีกว่าเจริญก้าวหน้าต่อไปเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนและนี่ก็คือการที่ได้เดินทางมาที่ประเทศอินเดียและเราก็คงจะคิดกันต่อไปว่าในปีต่อๆไปนั้นจะประชุมพระธรรมทูตทั่วโลกที่ไหนกันต่อปีที่แล้วนั้นไปประชุมที่สหรัฐอเมริกาปีนี้มาที่ประเทศอินเดียและปีต่อๆไปจะไปไหนข้อสำคัญก็คือว่าเรามีทุกภูมิภาคของโลกยกเว้นอยู่แห่งเดียวที่เรายังไม่ได้ไปสร้างวัดอาจจะมีคนไทยน้อยไปหน่อยก็ได้นั่นคือทวีปแอฟริกานอกนั้นเรามีพระไทยวัดไทยไปหมดในทุกที่ทุกแห่งใครที่สนใจจะไปบุกเบิกนะจะเป็นพระสงฆ์ก็ได้ญาติโยมก็ได้ให้พระพุทธศาสนาแบบไทยไปทั่วโลกนั้นจ้องไปที่แอฟริกาได้เลยตอนนี้ได้มากระตุ้นพระธรรมทูตบอกว่าไปเปิดอีกสักแห่งหนึ่งเถอะในทวีปแอฟริกาก็จะทำให้มีพระของไทยนั้นไปกันทั่วโลกส่วนในขั้วโลกนั้นหนาวๆนั้นไปกันหมดแล้วเราไปเยี่ยมไปรู้ไปเห็นไปดูกันมาครั้งนี้ก็นับว่าเป็นที่ปีติใจได้มาไหว้ พระสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือต้นศรีมหาโพธิ์ดังที่กำลังบรรยายอยู่นี้แหละเดี๋ยวอาตมาก็จะไปสำรวจรอบๆซึ่งมีเจดีย์พุทธคยาเมื่อวานนี้ไปที่นาลันทามาแล้วที่นาลันทาที่ราชคฤห์นั้นน่าประทับใจมากรัฐบาลอินเดีย สงวนที่ไว้กว่า1,000 ไร่เพื่อจะสร้างมหาวิทยาลัยนาลันทานานาชาติยกย่องพระพุทธศาสนาและเราก็มีอาคารหอประชุมซึ่งกำลังสร้างรัฐบาลอินเดียกำลังสร้างจะจุคนได้ประมาณ 1,500 คนต่อไปจะมีสัมมนาใหญ่ๆจากประเทศไทยหรือที่ไหนก็ตามแล้วก็จะมาประชุมกันที่นั่นดูไปดูมาแล้ว แม้อย่างไรก็อดคิดถึงประเทศไทยไม่ได้ชาวพุทธทั่วโลกก็ไปประชุมวิสาขบูชาโลกที่ประเทศไทยกันจำนวนมากแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้พัฒนาสถานที่ตรงนั้นให้สมกับที่คนไทยเป็นศูนย์ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาของโลกพุทธมณฑลเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาของโลกถ้าเราได้จำลอง สังเวชนียสถานตำบลต่างๆนี่ไปอยู่ที่นั่นให้ชาวพุทธทั่วโลกได้ไม่เห็นของจำลองซึ่งใหญ่เท่าของจริงเนี่ยนะมันก็คงจะทึ่งแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมกันที่นั่นแล้วก็คงจะซาบซึ้งไม่น้อยกว่าที่มาที่นี่ทีเดียวเห็นของเขาแล้วอดคิดของเราไม่ได้ก็ฝากท่านสาธุชนทั้งหลายไว้ด้วยเพียงเท่านี้เพราะฉะนั้นก็ขอได้อนุโมทนาบุญที่คณะของเราได้มาที่ต้นศรีมหาโพธิ์ที่เจดีย์พุทธคยาและวัดไทยพุทธคยาได้มาบำเพ็ญศาสนกิจสำคัญในการเตรียมการเพื่อเผยแผ่พุทธศาสนาทั่วโลกปรึกษาหารือกันระหว่างพระธรรมทูตทั่วโลกขอทุกท่านอนุโมทนาบุญและขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านสาธุชนทุกท่าน
ขอถวายความเคารพ พระมหาเถระ พระธรรมทูตไทยสายต่างประเทศ ทุกรูปทุกองค์ทุกท่านและขออำนวยพรญาติโยมทุกท่าน ในการประชุมสัมมนาพระธรรมทูตไทยสายต่างประเทศ ประจำปีพุทธศักราช 2554 ได้มาจัดดำเนินการประชุมที่ประเทศอินเดียแดนพุทธภูมิที่วัดไทยพุทธคยาระหว่างวันที่ 25 26 และวันที่ 27 ได้เดินทางมาสู่นครราชคฤห์ กับผมและอาตมาภาพในนาม คณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ มีความรู้สึกว่าการประชุมในครั้งนี้ จะนำ มาซึ่งความสำเร็จในการประชุมสัมมนาเพื่อที่จะพัฒนางานพระธรรมทูตโดยเฉพาะ การที่ประธานพระธรรมทูต สายต่างๆจาก ทั่วโลกที่ปฏิบัติศาสนกิจอยู่ทั้งที่สหรัฐอเมริกาทั้งยุโรปทั้งโอเชียเนียทั้งสายเอเชียคือจากประเทศไทยได้มาที่แดนพุทธภูมิได้มาสัมผัสบรรยากาศได้มาน้อมรำลึกนึกถึงการปฏิบัติศาสนกิจหรือการประกาศพระศาสนาเมื่อย้อนหลังไปในสมัยพุทธกาล โดยเฉพาะการได้มา สวดเจริญพระพุทธมนต์พระธรรมจักรกับพระพัฒนสูตรที่ ข้างองค์พระมหาเจดีย์พุทธคยาภายใต้โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ตลอดทั้งการร่วมกิจกรรมต่างๆมีการประทักษิณเวียนเทียนและ ที่สำคัญคือได้โอกาสเดินทางมาที่พระเวฬุวันมหาวิหารนครราชคฤห์อันเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา ได้มาสัมผัสบรรยากาศ ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงพระโอวาทปาติโมกข์ในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน3วันมาฆบูชา คาดว่าพระธรรมทูตจะได้น้อมรำลึกนึกถึงและน้อมนำเอาหลักพระโอวาทปาติโมกข์นั้น นำไปใช้ในการประกาศพระพุทธศาสนาเพื่อยังสันติสุขให้เกิดขึ้นแก่มหาชนทั่วทุกมุมโลก ในนามของวัดไทยสิริราชคฤห์ซึ่งมีโอกาส ถวายการ อุปถัมภ์และร่วมประชุมสัมมนาในคราวครั้งนี้และในนามของพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียนะทุกแห่งขอ เป็นกำลังใจ หากว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดในการจัดการประชุมสัมมนาในคราวครั้งนี้ขาดตกบกพร่อง อาตมาภาพ ก็ขอกราบ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยและหวังเป็นอย่างยิ่งว่างานพระธรรมทูตงานประชุมครั้งหน้าหรือทุกๆครั้งถ้ามีโอกาสที่จะให้พระธรรมทูตสายประเทศอินเดีย รับใช้นะทุกที่ทุกแห่งก็ในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพโพธิวิเทศ ก็ขออำนวยพรหรือขอประวารณาในการที่จะ รับใช้งานพระธรรมทูตถวายการอุปถัมภ์ตลอดกาลเพื่อให้งานประกาศพระพุทธศาสนา ในครั้งนี้ได้สำเร็จรุ่ล่วงและขอเจริญพร ขออนุโมทนา หน่วยงานที่ถวายการอุปถัมภ์คือมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยโดยท่านเจ้าคุณพระธรรมโกษาจารย์อธิการบดีและท่านพระครูปลัดสุวัฒนวชิรคุณรองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศตลอดทั้งเจ้าหน้าที่ครูบาอาจารย์ทุกรูปที่มีส่วนร่วมรับผิดชอบสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ สมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา คณะสงฆ์สหภาพจากยุโรปและคณะสงฆ์สหภาพพระธรรมทูตสายสิงคโปร์และ โอเชียเนียออสเตรเลียตลอดทั้งพระธรรมทูตทุกรูปที่เข้าร่วมประชุมในคราวครั้งนี้ขอทุกท่านจงเดินทางโดยสวัสดิภาพ และนำพุทธธรรมกลับไปฝากทุกคนทุกท่าน เพื่อให้ทุกคนทุกท่านได้มีความสุขนั่นคือสัมฤทธิ์ผลของการประชุมสัมมนาพระธรรมทูตในครั้งนี้
การเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยพระธรรมทูตที่ได้รับการฝึกอบรมจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เมื่อท่านฝึกอบรมแล้วเสร็จก็ได้ไปปฏิบัติงานในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างประเทศต่างๆ เมื่อไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา แล้วก็ได้กลับมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะพัฒนาในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กว้างไกลออกไปครับ ดังที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมโกษาจารย์ท่านได้เล่าไปแล้วนะครับว่าพระสงฆ์นั้นมีบทบาทอย่างไร พระธรรมทูตนั้นจะต้องปฏิบัติอย่างไร นี่คือสิ่งที่เราจะต้องดูว่าพระสงฆ์นั้นท่านทำงานอย่างนี้นะครับ จะได้รู้ว่าพระสงฆ์ท่านไม่ได้อยู่นิ่งเฉย โดยเฉพาะสถาบันการศึกษาคือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่มีส่วนในการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมของคณะสงฆ์อย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญในการที่จะส่งเสริมให้การทำงานนั้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับท่านผู้ชมครับในขณะนี้ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเองก็กำลังเปิดรับสมัครพระภิกษุสามเณรและก็ประชาชนทั่วไป เข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีปริญญาโทและก็ปริญญาเอกครับท่านผู้ชมท่านใดที่ประสงค์จะเข้าศึกษาต่อที่สถาบันการศึกษาแห่งนี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับได้สอบถามมาที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้ครับและช่วงเดือนเมษายนก็ถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญ โดยมหาวิทยาลัยนั้นได้จัดส่งพระบัณฑิตไปปฏิบัติงานในการจัดอบรม เยาวชนภาคฤดูร้อน ปีนี้มีประมาณ 400 โครงการทั่วประเทศนะครับ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาเห็นสามเณรตัวน้อยๆ เยาวชนตัวเล็กๆ มาอบรมกันในวัดต่างๆ ก็ให้การส่งเสริมและสนับสนุนนะครับ และก็ในช่วงของปลายเดือนก็จะมีงานที่สำคัญเรียกว่างานประสาทปัญญาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ โดยจะจัดขึ้นที่หอประชุมมวก 48 พรรษาแห่งนี้ที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ และก็ช่วงกลางเดือนนะครับของเดือนพฤษภาคมก็คือวันที่ 13 14 15 จะมีงานที่สำคัญก็คืองานวิสาขบูชาโลกนะครับ เราจะได้แจ้งให้ท่านได้ทราบเป็นครั้งๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาแล้วครับ ผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
มหาจุฬาเป็นสีสง่าเพื่อข้าได้ยน ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ